สวัสดีครับพี่น้องทางช่องทางบ่าว อโณทัยครับ วันนี้มาเจอควายเผือกพอดีครับ ของพี่ชายครับ ตัวเมียครับ ประมาณ 6 เดือนกว่าๆ ครับ สองตัวพอดีเลยครับพี่น้อง เหมือนกันครับ 6 เดือนกว่าๆ ดูครับ อ๋อ ตัวนี้เป็นน้องครับ ตัวนี้เป็นน้อง นั่นเป็นพี่ เลี้ยงในตลาดสั่งเลยครับเนี่ย ครับ ป่า มีอยู่ประมาณ มีทั้งหมดกี่ตัวครับ ทั้งหมด
ห้าตัว
ห้าตัวเนาะ อ๋อ สีดำสาม สีดำสาม
คือบัตรโจทย์สนอยซีนะ ต้มโรย
เลี้ยงปล่อยอย่างนี้แหละดีครับ
แก นี่โจทย์ โจทย์រួច វាអាយុស្មៅមកបីស៊ីណា ក៏ต้มរួច
<laughs>
จะธรรมดา โจทย์ โจทย์បាន អាយុស្មៅទូល ต้มរួច
ควายเผือกยังงาม สีดำก็งามครับ งามมากเลย อ้วนท้วนสมบูรณ์มาก นี่อยู่ในเทศบาลเลยครับ เลี้ยงในเทศบาลเลย <laughs> โอ้
สีธรรมชาติ
โอ้ เจ้าของไม่ปล่อยนะพี่น้องนะ เอาไว้เลี้ยงดูเล่นๆ ไปเรื่อยๆ ว่างั้นนะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวให้ไปดูไอ้ ครับ ไม่ เจ้าของไม่ปล่อยครับ เลี้ยงไว้เลี้ยงดูเล่นๆ ว่างั้นนะ จะสวยเลยครับพี่น้องเอ้ย สีชมพูเลย สีชมพู สีชมพู ควายเผือกอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ใครมีบ้างก็เอามาอวดกันได้นะครับพี่น้องนะ ควายทุกวันนี้หายากแล้ว พันธุ์ไทยแท้ครับ 6 เดือนกว่าๆ ครับ เลี้ยงในเทศบาลนะครับ ในเขตเทศบาลเลยครับพี่น้อง กินหญ้าดีมากครับ ไม่ตื่นครับ ไม่ตื่น มาลูกมา มา มา เอ้ย ดูครับ จับได้ครับ จับได้ลูบได้ มา มา ระวังรถเด้อ ข้ามถนนนะ
ไม่อยากให้ไปตรงนู้น มันกินข้าวเจ้าของ เสียดาย
บ่าว อโณทัยติดตามด้วยนะครับเนี่ย พี่ชายตั้งแต่สมัยผมเด็กๆ ผมมาอยู่ด้วยครับ สองคนนี้ครับเนี่ย ตั้งแต่ ม. 1 ม. 2 ม. 3 สมัยมาเรียนเด็กกระสังนี่ ผมมาอยู่กับสองคนนี้แหละครับ บ้านติดกันนี่
65 แล้วทุกวัน